ดอกกูวันนี้นายยังไม่ได้โชว์อะไรเลยนะ
นี่ไงนี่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 ไงนี่
โชว์สักหน่อยสิโอ้ดอกกู พูดแล้วก็โชว์เลย โชว์เลยดอกกู สวัสดีครับไลฟ์สดอาร์เซนอลปะทะแมนยูไนเต็ดนะครับบิ๊กแมตช์ประจำ week นี้เลยแหละโอ้โห น่าเสียดายที่อยู่กันแค่2คนนะ
มันเป็นวันอาทิตย์
แมตช์แบบนี้นะครับ
ถ้ามันเป็นวันเสาร์นะ
น่าจะมันนะ
อืม
แต่ไม่เป็นไร
ถ้า คุณนูนกับคุณแจ็คอยู่นี่
มาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะคู่นี้นะครับก็อาร์เซนอลในบ้านนะครับมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วแหละถึงแมนยูมันจะฟอร์มดีนะที่แล้วก็ตามนะ
อืม อืม
อาร์เซนอลเขาก็โหดเหลือเกินฤดูกาลนี้นะครับเสมอก็โอเคแล้วแหละ
อืม
สำหรับความคิดมินนะชนะได้ก็ดีแต่เสมอก็พอใจละ
อืม
คนเจียมตัว
อ่ะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็เชียร์เต็มที่ค่ะขอสกอร์หน่อยครับ1-1
<laughs> ใครยิงก่อนใครยิงก่อน
มันนามันโหนก1-1ค่ะ
ใครยิงก่อน
ฮะ อาร์เซนอลยิงก่อน
อ๋อแมนยูตีเสมอ
ใช่
ไปดู11ตัวจริงนะ
แอดไม่บอกสกอร์หน่อยเหรอสกอร์ที่แอดอยากให้เป็นอ่ะ
แมนยูชนะ 3-1
อ่า
<laughs> 11ตัวจริงนะครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านโกเป็นราย่านะกองหลังทิมเบอร์ซาลิบากาเบียลอินคาปิเอนะครับกองกลางโอเดกาซูบิเบนดี้ดิเคไลท์แนวรุกซาก้าทอสซาเชซุสโอ้โหแน่นปัดส่วนแมนยูนะครับโกเป็นลัมเมนกองหลังดาโลแม็กควายมาติเนสลุกชอกองกลางคาเซมิโลไมนูแนวรุกอามัดบูโน่ดอกูหน้าเป้าเป็นเอมเบโมนะครับก็ใช้ชุดเดิมเป๊ะๆเลยจากเกมที่แล้ว
อืม
โล
รอ
โอ้ยไล ยิงติดมาติเนส
โอ้ยสวนได้ไหม
สวนไม่ได้เลยว่ะ
ได้บอลเลยว่ะ
โดนบี้แบบโอ้โห ไมนู
ออกข้างกลางไม่ได้ออกข้างโยนฝั่งนู้น อุ้ย
ดูดิไม่ได้เลยอ่ะตรงกลางอ่ะ โอ้โหซากามันก็โอ้โห
โอ้ยตรงกลางไม่มีใครเลย
เฮีย ไปแล้วครับลาโลเอาให้อยู่เตะมุมอีกแล้วโอ้โห นะดีแคนไลท์นะครับ เปิดมาโอ้โหลัมเมนเซฟโอ้ยเกือบโดน สูตรเขาแม่งโหดจริงอะไรจริง
โอ้ยเป้งเลยนะ โอ้โห
โอ้โหดีนะตรงตัวลัมเมน ยังเซฟได้นะครับ
แล้วเขาขึ้นแบบสูงอ่ะ
เป็นรองทุกอย่างอะตอนนี้แมนยู <laughs> คองบอลแบบโอ้โหไม่ได้งูหัว งานนี้ อาร์เซนอลเขาก็มีแบบช่วงเต็ดชึ่งนะ
อืมเขาก็เร่งตลอดไม่ได้เหมือนกันนะ
แต่ก็ดีแบบให้มันผ่อนคลายหน่อยแฟนแมนยู
เขาก็ อืม
ถ้ามันยังไม่ไปใกล้ๆกรอบเขตโทษก็ยังผ่อนคลายได้
เอานะเผื่อเขามีวันพลาดบ้างวะ
เนี่ยมันเร่งแล้วอินคาเป้ เปิดดอกกูมงบอลอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยซาก้า ตักมาได้ยิงเรียบร้อยล้ำหน้าปะวะ เข้าประตูตัวเองเหรอ
ทำไมทิมเบอร์มาไอเนี่ย
แล้วทำไมกล้องจับมาร์ติเนสอะ
โอ้
น่าจะทำเข้าประตูตัวเอง
เฮ้ย
โอ้โห มาพลาด
โดนจนได้
เจอเร่งนะ
อืม
พลาดเลย โอ้โหเนี่ยอยู่สองคนซาก้าไม่งตักออกมาได้อะโอ้ย
ขาใครอะ
ขามาร์ติเนสนั่นแหละ
เอาวะเผื่อเกมเปิดอะเผื่อมันจะผ่อนคลายขึ้นไหมแมนยูมีสองอย่าง
ไม่ผ่อนก็โดนเละไปเลย
มันก็โดนเพิ่มกับ มันต้องสู้แล้วแหละเออสู้ขึ้นมาบ้างเออ
เอาเอมเบโม
ไปหุยไวกว่านี้ดิไวกว่านี้
เอมเบโม โอ้ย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 
โอ้ยยิงอะไร
จังหวะมันไม่ได้ว่ะเอมเบโมไม่ยิงวะ
เออ
ต้องบุกนะแมนยู
ต้องสู้แล้วอะ
พอโดนละ
ทำไมไม่ยอมยิงเออ
ทำไมไม่ยอมยิง อ่ะลัมเมน เปิดออกมาโอ
อ้ืม
อย่าเพิ่งด่ากัน
เออ
เอมเบโมปรบมือให้เพื่อนเลยดี
ไอ้หมัดโวยละ ความจริงที่เอมโมมันไม่กล้ายิงอ่ะเพราะมันเห็นบูโน่วิ่งมาด้วยหรือเปล่าเออ
เดี๋ยวโดนบูโน่ด่า
สู้เข้าโอ้โหเฮ้ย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 
เอาทำนี่ ไม่เข้าไอ้เหี้ยแล้ว เอ็มโม
เออ
โอ้ ย ไอเราก็ตอนแรกก็แบบเอ้ยมึงจะเข้าปะวะแบบโอ้โห เนี่ยอาร์เซนอลมันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้น
มันมันเออ
ไปเก่งอยู่ได้
สุบีดีมาก
กล้าเล่นกล้าไล่เขาก็พลาดเห็นไหม
คิดอยู่
เนี่ยคุยกันเด็กดาโลต้องบอกเฮ้ย
มัน มัน เนี่ยมันจะเข้าคู่เห็นป่ะมันก็เลยหลุดใช่ไหมเนี่ยมันกึกกึก
ซูวีพลาด
เมื่อกี้อืม
โหโหแต่แบบกลัวยิงโดนระยะเซฟชิบหายเลย
เนี่ย จริงจริง จริงๆนะกูไอ้นั่นมาสไลด์ด้วย โอ้โหเนี่ยช็อตเนี้ยเอาไงวะอุ้ย
โอ้โหต้องถือว่า
ยิงดี
ทำดีเอมโม
ทำดีทำดี
มันจะชอบทำดีหลังจากด่ากับบูโน่อะ
เออ
เกมที่แล้วเป็นอย่างนี้เลย
เออ
ด่ากับบูโน่มาช็อตหนึ่งแล้วก็ยิงได้ เปิดขึ้นมา2 นาทีครับโม่
2 นาที อุ้ย เฮ้ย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 
ได้เปล่าไม่ได้ว่ะบอลเด้งไม่ดีเอา
เฮ้ย
บูโน่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไม่วัดวาเอ้ย โอ้โห
โอ้
โม่แม่งจะเหนือ
ย
จะเอาเหนือเลยเหรอโอ้โห
ถ้าตรงกรอบก็ได้ลุ้นอยู่นะ
เออ
อ้าวคุณจะโทรไหมคุณ
เอ้ยลืมเลย
ไม่ทักไปก่อนหน่อยเหรอเผื่อเขาหลับเขานอนไงเผื่อเขาไม่ได้ทำ
อ๋อโอ้ยหลับลงเหรอหลับลงเลยเนี่ยโอ้โห ฮัลโหล คุยได้ไหมเนี่ย ให้สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
มีคนเรียกร้องอยากได้ยินเสียง
ครึ่งแรกเป็นไง ครึ่งแรกเป็นไงบ้างครับ
ครึ่งแรกลูกเกมดูดีกว่า
นี่
แต่ลูกที่ซูบิเมนดี้ทำคืออะไร เขาทำอะไร
<laughs>
กูแค้นกูแค้นมึงมาก
คิดอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ไหวว่ะ นั่นน่ะดิ
คน
เออ
คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง
เว้ย แล้วทำไมต้องมาพลาดตอนนี้
เอาจริงลูกนั้นทำแมนยูตื่นเลยนะตอนแรกแม่งจะหลับแล้วนะแมนยูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แม่งแบบ
เออ
โดนกดโดนน้ำแบบโห แล้วได้ลูกนั้นเหมือนแม่งตื่นเลย
แล้ว แล้วอาร์เซนอลเป๋ไปเลย
อืม
แต่ผมว่ากลับมาได้อาร์เซนอลอ่ะไม่แพ้หรอก่
นี
หรือวันนี้เขาจะเป็นวันของทีมเยือน
ไม่เกี่ยวหรอก
วันนี้วันทีมเยือนนะคุณเห็นไหม
เห็นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
เออ
ถ้าผลสกอร์เป็นยังไงเดี๋ยวเผื่อจบเกมโทรไปหา
โอเค
ถ้าว่าง
น่าจะจบ 3-1อ่ะ
เออ
ได้ได้ถ้าว่างก็ค่อยคุยก็ได้เดี๋ยวโทรไปถามก่อนว่า
เออ
โอเคโอเค
ว่างหรือเปล่า มาร์ติเนสดอกูวันนี้นายยังไม่ได้โชว์อะไรเลยนะ
นี่ไงนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่
โชว์สักหน่อยสิโอ้ดอกู พูดแล้วก็โชว์เลยโชว์เลยดอกู
เออ
โอ้ทักไม่ได้เลยอ่ะ
สวยด้วย
โอ้โห
โอ้ย
ทักเขาไม่ได้เลย
เออมันคนเรามันต้องมีพัฒนา
โอ้โห โชว์อะไรสักหน่อยสิ โอ้เหลือเชื่อนะพูดปุ๊บแม่งยิงเลย
เออ
โหแม่งกลายเป็นปีกตัวโหดแล้วเหรอวะโห
นะ
โหแล้วยิงอย่างโหด
จริง
โหดูอามัดต้องคารวะ
อ้า สวยสวย เออต้องอย่างนี้ดิวะส
โห
ู้ อย่ามาตั้งรับนะ
<laughs> ตั้งรับอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวหรอก
ขอนั้น อย่าตั้งรับเยอะเล่นทำเล่นไปเล่นต่อเนี่ยเห็นปะนนท์เขาก็ไอ้นี่แล้วนะ
แฮนด์หรือไม่แฮนด์
ไม่แฮน ไม่แฮน แฮนตอนไหนวะ ไม่แฮน ไม่มีโดนมือสักนิด
เฮ้ยเตะมุมทีไรก็หวาดเสียวทุกที
เออ สูตรไหนอีก
เอาละครับพี่ตากับเมนไว้ครับ ระวังกาเบรียลด้วย ระวังทิมเบอร์ด้วย
ระวังแม่งทุกคนแล้วดูมาร์ติเนส ต้องมาระวังกาเบรียล
ซาก้า เปิดมา มงได้ โอ้ซาก้าไปแล้ว
เออ
เจอบรูโน่ มีมองมีมอง
โอ้ยพี่ตะ โอ้โอ้ยเคลียร์ รับโอ้ ฟ้องอะไรวะ ฟ้องอะไรอะ
โอ้แฮนด์บอลเหรอ
ไม่รู้ มันล้มอะล้มมันถาอุ๊ยโดนว่ะแก
นี่ก็น่าจะแฮนด์แล้วนะ
โดนมือนะ
เอาไม่แฮนด์เหรอ
ยังไงอะ
กรรมการอยู่กับแมนยูเหรอ
ไม่รู้เว้ย แต่มันถามว่าโดนไหมอ่ะมันก็เหมือนมือเออแต่มันเป็นจังหวะล้มลงไปอย่างเงี้ยแล้วมันโดนไหมถ้าสมมติว่า
เขาโดนเต็มๆเลยนะ
ถ้าท่าการล้มอ่ะคนเรามันก็ต้องเท้าปะวะ แต่ไม่รู้นะ
เกมหยุดยังตั้งแต่ตอนนั้นอะ
ยังมั้งไม่รู้ว่า ไม่แน่ใจ
ยิงไปก่อนไปแมนยูยิงไปก่อนเลยปะ
เออ
ตาให้กับดอโก้
เฮ้ย ดออย่า
หน้าแทดโอ้โห
ทำไมมึงไม่ยิงเองวะ
ยิงไปแล้วไงผมจ่ายละงานนี้
ยิง ยิงก็ได้เมื่อกี้
คงไม่มาแล้วมั้ง VAR
น่าจะ
นานขนาดนี้
แต่มันเป็นจังหวะเหมือนถ้าคนจะล้มอ่ะแล้วเขาเตะมา มันไม่ได้เหมือนถ้ามองมันไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยไม่หยุดละมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ มันยังมึนอยู่เลยน่ะ มันยังไงก่อนเฮ้ยมันเรื่องใหญ่นะหูมึนหัวอยู่อ่ะ
อ้าวเตะมุมครับ สกาเปิดมาลัมเมนชก ตั้งกระบวนตั้งกระบวน อย่าเพิ่งให้โอ้โหตั้งกระบวน สกัดโอ้โหเฮียเอ้ยเกือบโดน โอ้ย ลัมเมนยังทัน โอ้โห
มุมพอดีเลยอ่ะ
เออเด็แม่งจะยัดเสาแรกอ่ะ
โห
เปิดมา
อุ๊ยอุ๊ย เหมือนจะโกแล้ว
ได้แล้ว
เหมือนจะเข้าแล้ว
จนได้ มีฟ้องอะไรกัน
ไม่รู้มันมีอะไรไหม
<laughs>
มันมี
โหมันโดนเตะมุมบ่อยเกินอ่ะ
อืม
ขอดูภาพช้าหน่อยสิ แล้วมันตกแบบ ให้ยิงพอดีเลยนะ
อืม
มันสกัดไม่ออกอ่ะ
อยู่สามคนอ่ะ
คุณโด เมนู คุณย่า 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 โอ้ยเอาดิ
เอาเว้ย
โอ้โหเต้นเต้นโอ้โห อาร์เซนอลมันชอบเผลออย่างนี้นะเอาจริงอ่ะ
เออลายยาวลายยาววะ
โดนแล้วเผลอโดนเอ้ยได้แล้วเผลอได้แล้วเผลอ
ยิงสวยมาก
โหเกมนี้แม่งมันเนี่ยเอาจริง
เฮ้ยขนลุก
โอ้โห
กองจับ
อุตส่าห์ได้นะ อาร์เซนอลโดนยิงแต่ลูกนี่แบบโอ้โห
ทำดีทำดี อุ้ยขนลุก
โอ้โหผลงานครับคุณย่าครับ เอาคราวนี้ก็ตั้งสตินะแมนยูอย่าไปโดนเตะมุมอะไรมันเยอะแยะดิ
เออ เซตไปเซตไป
เออ โดนเตะมุมอยู่นั่นแหละ
เออ อุ้ย จบเลยได้ไหม
อืม
จบเลยได้ไหมไม่อยากเครียดแล้ว
เฮ้ยไลท์ท้อแล้วเหรอไลท์
เออ เนี่ยรีบเลย ไป2-4
โอ้โห
เขากำลังแบบท้อกันแล้วไงเนี่ย
อืม
นะเพื่อนแต่ละคนเมื่อกี้
ทดอย่าเยอะมาก <laughs> ทดเท่าไหร่7 นาทีเฮียเยอะเหลือเกิน เฮ้ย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 พลาดเว้ยพลาดเอ้ยบูโน่ อะไร
โอ้โหทำไมไม่ละเอียด
อ่ะ โหเอ้ยคองบอลก็ได้บูโน่เอ้ย
ทำไมไม่ละเอียดหน่อยวะ
เออ
มึงด่าตัวเองมึงดิ
คองบอลก็ได้จะเป็นโห แล้วยิงไม่ได้ลุ้นเลย
เออ ถ้าเป็นเอโมโม่นะทำดีกว่านี้
เออไม่แน่
ทำดีกว่านี้
เออ คือจะรักไก่นึกว่าจะใกล้เคียงมั้งไม่ใกล้เคียงเลยโอ้โห
จริงๆเนี่ยเขาอุตส่าห์พลาดให้แล้ว
อืม นายาซา
ออกไปเลย
แม็กควาย
โอ้ยเฮ้
เคลียร์แล้วไหม
ยเฮ้
โอ้ยพี่ตา
ย
พี่ตาโอ้โหพี่ตาโดนเซฟเหรอวะหรือดีดไปเองโอ้ล้ำหน้าเหรอหรืออะไรหรือฟาว
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ขอบคุณพี่ตามาก ช็อตนี้ทำได้ดี
คิดว่าโดนแล้วนะ
เออ
ไม่เหมือนเป็นใจไปหาพี่ตะเฉย
น่าจะฟาว
คืออะไรอะ
พี่ตาเขาดีดเหรอวะ พี่ตาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาไม่ยิงอ่ะเขาจะดีดไปข้างๆเหรอ
เขาจะส่งให้ใครเหรอ
เออ
หรือเขาเห็นมุม
หรือติดลำเมน
หรือมุมเขาแคบแล้ว
แต่มันฟาวไปแล้วฟาวมาร์ติเนส แต่ให้ใครละจบเกมครับโอ้โหแมนยูแม่ง เหลือจะเชื่อนะ
อย่างนี้ต้องวิดีโอคอลปะ
<laughs> ไปฉี่ก่อนไป โอ้ยเอาบุกมาชนะอาร์เซนอลได้ถึงบ้านนะครับสุดจริงๆนะเกมนี้คือก่อนเกมเนี่ยเป็นรองแมนยูเป็นรองเยอะนะ แฮนดิแคปทางต่างประเทศนี้ให้ถึง1เมล็ดนะครับแมนยูเป็นรองเยอะขนาดนั้นเลยแล้วลูกเกมก็แบบโอ้โห โดนอาร์เซนอลบุกกดนะแต่ว่ามันเด็ดขาดกว่าต้องบอกแบบนี้แมนยูยิงเข้ากรอบ3ครั้งนะครับเป็น3ประตู แล้วก็สู้ด้วยทรัพยากรที่มีได้ดีใช้การ pressing นะใช้การฉวยโอกาสลูกยิงดอกูอย่างเงี้ยบางคนจะบอกเฮ้ยแม่งแบบฟลุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นลูกยิงที่เข้าข้อพอดีแล้วมันก็ทุกอย่างมันพอดีอ่ะ
อ่า
เช็ดคานอะไรเงี้ยส่วนลูกคุณย่านี่อันนี้สวยธรรมชาติ
ใช่
ไม่ต้องปรุงแต่ง
ธรรมชาติของคุณย่าเลย
ยิงแบบ ตั้งใจ
อืม
แต่ลูกดอกูเนี่ยมีโชคอะหวด
นิดนึงนิดนึง
ตูมแล้วมันเช็ดคานอย่างลูกเอ็มเบโมก็
เกือบ
ได้จากการ pressing แล้วก็เขาพลาดซูบิเมนดี้พลาดนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลก็บุกมาก็โดนแผงหลังแมนยูจัดการ2ประตูที่อาร์เซนอลได้เนี่ย ประตูแรก ซวยนิดนึงคือแม่งโดนมาร์ติเนสเข้า
อ่า
ส่วนลูก2ก็มันจากลูกเตะมุม
เตะมุม
ซึ่งเป็นจุดแข็งของอาร์เซนอลนะคือแมนยูเกมเนี้ยแม่งโดนเตะมุมโคตรเยอะเลย โดนประตูนึงถือว่าก็น่าจะโอเคแล้วนะ
อืมก็
เพราะว่าโดนเตะมุมเยอะมาก
ลูกนั้นก็พยายามช่วยกันสกัดแล้วแต่ก็ไม่รอด
พยายามแล้วเต็มที่แล้ว แมนยูเนี่ยโดนเตะมุม9ครั้งอ่ะ
เออ
โดนอาร์เซนอลเตะมุม9ครั้ง โดนไป1ประตูนะครับถือว่ายังพอให้อภัยได้
อืม
เกมรับวันนี้ก็ต้องชมเชยกันนะว่าช่วยกันดี เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจะเก่งของฝ่ายแต่คนที่สมหวังคือแฟนแมนยู
สนุก ใช่
<laughs> อ่ะ คุณแจ็คสักหน่อยไม่ต้องโทรมา
รีบเลย
แจ็คพิมพ์มานะว่าไม่ต้องโทรมา <laughs> โอเค น่าจะช้ำใจ